สวัสดีครับผมบอสโจโชว์คำผุนร่วมมิตรครับพี่น้อง มื้อนี้ครับผมเป็นวันเปิดวงนะครับของทีมงานคำผุนร่วมมิตรนะครับดีใจมากๆเลยนะครับพี่น้องมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันหลายแห้งพี่น้องด้านหน้าตอนนี้เป็นเวลา4 ทุ่มกว่านะครับคนประมาณ 2,000 กว่าแล้วเราก็ลังๆเขามาเรื่อยๆนะครับอย่าลืมนะครับฝากพี่น้องนะครับติดตามคำผุนร่วมมิตรในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับว่าสิเป็นยังไงพี่น้องย่ำไปเล่นอยู่ไกลพี่น้องอย่าลืมมาเบิงเด้อ
สวัสดีค่ะ น้องดีมชนสิตาคำผุนร่วมมิตรค่ะ ค่ะวันนี้นะคะรู้สึกตื่นเต้นมากๆนะคะ เป็นวันเปิดฤดูกาลคำผุนร่วมมิตรนะคะ วันนี้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วบรรยากาศคือบรรยากาศเป็นใจมากๆทุกปีนะคะ จะมีฝนตกแต่ว่าปีนี้คือไม่ตกนะคะ เป็นนิมิตหมายอันดีของเราค่ะ ฝากคำผุนร่วมมิตรไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากแฟนๆทุกคนด้วยนะคะ
สวัสดีครับหนึ่งพระล้านชัยครับเจ้าของผลงานเพลง ฮักเด้อผู้สาวอ้ายครับ วันนี้ก็เป็นมือสันวันดีครับ เป็นวันเปิดฤดูกาลของหมอลำคำผุนร่วมมิตรเตยโสตายครับ ขอบคุณพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงที่มากำลังแรงใจครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะนางเอกจูนรวีการคำผุนร่วมมิตรค่ะ ความรู้สึกนะคะในวันเปิดฤดูกาลนะคะ ก็คือความรู้สึกจูนเนี่ยรู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่เห็นแฟนๆมาล้นหลามมากๆเลยนะคะแล้วก็ดีใจที่ได้ทำเต็มที่นะคะแล้วแฟนๆก็ชื่นชอบในผลงานของพวกเรานะคะ แต่ก็ตื่นเต้นมากเลยจูนก็ต้องขอขอบคุณนะคะสปอนเซอร์ทั้งสองนะคะ ก็คือเครื่องดื่มกระทิงแดงแล้วก็เครื่องดื่มโสมฮีโร่นะคะ ที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับพวกเราได้สดชื่นสดใสนะคะ ในวันเปิดฤดูกาลนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
โค้งชิว คุณข้าวเหนียวฮีตของโบราณ โอบกอดหัวใจอีสานบ่มี มือปล่อย